ดูดวงชาวราศีตุล ดวงยักษ์กินเสือ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งให้ทำสิ่งนี้ ด้วยบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา การถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ไม่มีเรื่องบังเอิญ ถูกรางวัลที่หนึ่งแจ็คพอตนะผม รางวัลใหญ่เหมือนเบิกบุญมาใช้จนหมด ยักษ์กินเสือเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาผู้มีอำนาจแน่นอน เสือเปรียบเสมือนท่าน ยักษ์เข้ามาจัดหนักจัดเต็ม เพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านต้องรีบเร่งหมั่นทำบุญ เขาเรียกว่าธรรมทานวิหารทานบุญใหญ่ๆเข้ามาก่อน ดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ศัตรูหมู่มารจะเข้ามารุมเร้า เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน เพราะฉะนั้นให้ท่านถือดาบตั้งขึ้น อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ ถือดาบตั้งขึ้นไม่ใช่อาวุธนะครับ บ่งบอกถึงจิตใจที่ห้าวหาญ การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มพระราชินีส่งมอบถ้วยทอง แปลว่าดวงชะตานี้จะส่งมอบเรื่องราวต่างๆเข้ามาทำให้ท่านพบกับความสุขความเจริญรุ่งเรือง ในเกณฑ์ชะตาการชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็น คุณควรก็ต้องหลบหลีก บางคนเขาเรียกว่าหลอก นะครับ บางคนหรือเรียกว่าอีกอย่างหนึ่งตุ๊กตานะครับผม เขาเรียกว่าตัวตายตัวแทนครับเรียกง่ายๆ เรียกอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นบางทีเราก็หลอกเขาหลอกสิ่งต่างๆ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่เห็นหลบหลีกไป ให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดให้ท่านส่งมอบถ้วยทอง พระราชินีถือดาบตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่งไฮประเพน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตานี้มีเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่ง การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว อัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ ฟ้าผ่า The Tower เปรี้ยงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว The Star ส่องแสงมนต์จันทราแปลว่าดวงนี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดไม่เคยกลัวใครหน้าไหน Hanged Man เกิดขึ้นในโชคชะตาให้ท่านประดิษฐ์ประดอยเก็บเกี่ยวผลผลิต The Magician สายยันโดยเทพนำพาซึ่งความสำเร็จเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตานะผมให้ท่านอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว มนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมบังเกิดขึ้นกับตัวท่านมีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงพลิกเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังการที่ท่านจะลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุข การส่งมอบถ้วยทองเป็นเรื่องราวต่างๆที่สำคัญเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณ Justice เกิดขึ้นในดวงชะตาทำให้ท่านรื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุข มีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาให้ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงก็ต้องอดทนอดกลั้นอย่างมากที่สุด The Devil ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีอัศวินขี่ม้าถือดาบ แปลว่าดวงนี้ใช่กลัวใครที่ไหนอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวว่าหันให้ท่านปฏิปดอยการลี้เริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย The Sun บังเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถ นะผมท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าหนึ่งคำถามสองร้อยบาทหมอซันส่งคลิปให้นะครับ รับสี่คำถามแถมหนึ่งนะผมแปดร้อยบาทเท่ากับห้าคำถามนะครับหมอซันส่งคลิปให้นะจ๊ะ นะผมทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้านะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้ท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาชาวราศีตุลประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่พิเศษสำหรับชาวราศีตุลเสมือนหนึ่งจักรวาลกำลังเขียนบทใหม่ของชีวิตให้กับคุณด้วยปากกาทองคำ ดวงดาวต่างๆได้เรียงตัวกันในลักษณะที่เอื้อต่อการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นทำให้เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณจะได้สัมผัสกับความสมดุลอันแท้จริงที่ราศีตุลปรารถนามาโดยตลอด ด้านการงานและอาชีพ ในด้านการงานเดือนนี้ชาวราศีตุลจะพบว่าตัวเองกำลังเข้าสู่ระยะเวลาที่เรียกได้ว่าการเบิกบานของความสำเร็จ ความสามารถในการทำงานเป็นทีมซึ่งเป็นจุดเด่นธรรมชาติของคุณจะเป็นกุญแจสำคัญที่เปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆหากคุณทำงานในสำนักงานอาจจะมีโครงการใหม่ที่น่าตื่นเต้นเข้ามาซึ่งจะต้องใช้ความสามารถในการประสานงานและการเจรจาต่อรอง ยกตัวอย่างเช่นคุณอาจได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ประสานงานระหว่างแผนกต่างๆในโครงการขนาดใหญ่ หรือได้รับความไว้วางใจให้เป็นตัวแทนในการเจรจาสัญญาธุรกิจที่สำคัญ สำหรับผู้ที่ทำงานอิสระหรือมีธุรกิจของตนเองจะพบว่าเครือข่ายความสัมพันธ์ที่สร้างมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากำลังเริ่มให้ผลตอบแทนอย่างเป็นรูปธรรม ลูกค้าเก่าอาจจะแนะนำลูกค้าใหม่หรือหุ้นส่วนธุรกิจที่เคยคิดจะร่วมงานด้วยอาจจะเริ่มติดต่อเข้ามาอย่างจริงจัง อย่างไรก็ตามชาวราศีตุลต้องระวังเรื่องการตัดสินใจที่ลังเลไปมาซึ่งเป็นลักษณะนิสัยที่อาจจะกลายเป็นอุปสรรคได้ในเดือนนี้ เมื่อโอกาสดีๆเข้ามาความลังเลอาจทำให้พลาดไปได้ จึงควรฝึกฝนให้ตัวเองตัดสินใจได้เร็วขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องที่ไม่ได้มีความซับซ้อนมาก ในช่วงกลางเดือนอาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่งหรือการเพิ่มความรับผิดชอบที่มาพร้อมกับรายได้ที่ดีขึ้น หากคุณเป็นพนักงานที่ทำงานมาสักพักการแสดงออกถึงความเป็นผู้นำและความสามารถในการแก้ไขปัญหาจะเป็นสิ่งที่ผู้บังคับบัญชาให้ความสำคัญ ด้านการเงินและทรัพย์สิน เรื่องการเงินในเดือนนี้สำหรับชาวราศีตุลเปรียบเสมือนสายน้ำที่ไหลเสาะผ่านหิน ค่อยๆสะสมและเติบโตอย่างมั่นคง แม้จะไม่ใช่ความร่ำรวยที่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่เป็นความมั่นคงทางการเงินที่สร้างขึ้นอย่างยั่งยืน รายได้หลักจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากผลงานที่ดีในด้านการงาน อาจเป็นในรูปแบบของโบนัสพิเศษ หรือค่าคอมมิชชั่นที่สูงขึ้นจากยอดขายที่ดี หากคุณมีการลงทุนระยะยาว เช่นกองทุนรวมหรือหุ้น จะพบว่าผลตอบแทนเริ่มมีแนวโน้มในทิศทางที่ดีขึ้น สำหรับการลงทุนใหม่ เดือนนี้เหมาะกับการศึกษาและเรียนรู้มากกว่าการลงทุนจริง ชาวราศีตุลควรใช้เวลาในการวิเคราะห์ และเปรียบเทียบตัวเลือกต่างๆ อย่างละเอียด ซึ่งสอดคล้องกับนิสัยที่ชอบชั่งน้ำหนักอย่างรอบคอบ ในเรื่องการออม ชาวราศีตุลอาจจะพบว่าตัวเองมีแรงจูงใจในการออมเงินมากขึ้น อาจเป็นเพราะมีเป้าหมายที่ชัดเจน เช่น การซื้อบ้าน การเดินทางในฝัน หรือการเตรียมตัวสำหรับการศึกษาต่อ ความชัดเจนของเป้าหมายนี้จะช่วยให้การบริหารเงินเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ต้องระวังการใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากแรงกระตุ้นทันที โดยเฉพาะในเรื่องของแฟชั่น ความงาม หรือของตกแต่งบ้าน ซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวราศีตุลมักจะให้ความสำคัญ การตั้งงบประมาณสำหรับการใช้จ่ายเพื่อความสุขส่วนตัว จะช่วยให้การเงินไม่เสียสมดุล ด้านความรักและความสัมพันธ์สำหรับคนโสด ในด้านความรักสำหรับชาวราศีตุลที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้เปรียบเสมือนการเปิดหน้าต่างใหม่ที่มองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ความรักอาจจะเข้ามาในรูปแบบที่ไม่คาดคิด ผ่านทางเพื่อนร่วมงาน กิจกรรมทางสังคม หรือแม้กระทั่งในสถานที่ที่เคยไปเป็นประจำ แต่ไม่เคยสังเกตใครเลย ช่วงต้นเดือนจะเป็นช่วงที่คุณเริ่มสังเกตเห็นใครบางคนที่มีเสน่ห์ในสายตาของคุณ บุคคลนี้อาจจะมีลักษณะที่ตรงกันข้ามกับคุณในบางเรื่อง แต่กลับมีจุดร่วมที่ลึกซึ้งในเรื่องของค่านิยม และมุมมองต่อชีวิต การสนทนากับบุคคลนี้จะทำให้คุณรู้สึกสนุกสนานและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้เสมอ หากคุณเป็นคนที่ใช้แอปพลิเคชันหาคู่ เดือนนี้อาจจะเป็นช่วงที่ได้พบกับคนที่ไม่ใช่แค่หน้าตาสวยงาม แต่สามารถสร้างการสนทนาที่ลึกซึ้งและมีคุณค่าได้ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจในการพบหน้า แต่ให้เวลากับการสื่อสารผ่านข้อความหรือสายเสียงก่อน เพื่อสร้างความเข้าใจที่แข็งแกร่งสำหรับชาวราศีตุลที่เคยผิดหวังในความรักมาก่อน เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ได้เรียนรู้จากประสบการณ์เก่า และเริ่มเปิดใจรับคนใหม่ได้มากขึ้น ความกลัวที่เคยมีอาจจะค่อยๆลดลง แทนที่ด้วยความมั่นใจในตนเอง และความรู้ว่าคุณสมควรได้รับความรักที่ดี สำหรับคนที่มีคู่ครอง ชาวราศีตุลที่มีคู่ครองอยู่แล้ว จะพบว่าเดือนนี้เป็นช่วงที่ความสัมพันธ์เข้าสู่ระยะใหม่ที่มีความลึกซึ้งมากขึ้น เสมือนหนึ่งได้ค้นพบห้องลับในบ้านที่อยู่ด้วยกันมานาน ซึ่งเต็มไปด้วยของมีค่าที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน หากคุณกับคู่ครองเคยมีปัญหาในการสื่อสาร หรือความเข้าใจผิดกันบ้าง เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ได้โอกาสคุยกันอย่างจริงจัง และค้นพบว่าหลายเรื่องที่เคยคิดว่าเป็นปัญหาใหญ่ กลับแก้ไขได้ง่ายกว่าที่คิด การรับฟังและให้อภัยซึ่งกันและกัน จะเป็นกุญแจสำคัญในเดือนนี้ สำหรับคู่ที่กำลังคิดจะก้าวต่อไปในความสัมพันธ์ เช่นการมั่น การแต่งงาน หรือการมีลูก เดือนนี้จะเป็นช่วงที่เหมาะสมในการพูดคุยเรื่องเหล่านี้ให้ชัดเจน ดวงดาวส่งเสริมให้มีการวางแผนระยะยาวร่วมกัน และการตัดสินใจที่สำคัญจะได้รับการสนับสนุนจากสถานการณ์รอบตัว อย่างไรก็ตาม ความเป็นราศีตุลที่ชอบหาความสมดุลในทุกเรื่อง อาจทำให้บางครั้งลืมแสดงความรู้สึกที่แท้จริง การฝึกฝนให้ตัวเองพูดตรงๆในสิ่งที่รู้สึกและต้องการ จะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น หากมีโอกาสได้เดินทางไปไหนกับคู่ครอง ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนในวันหยุด หรือการเดินทางเพื่อธุรกิจ จะเป็นช่วงเวลาที่ได้สร้างความทรงจำดีๆ ร่วมกัน และอาจจะได้ค้นพบแง่มุมใหม่ๆของกันและกันด้วย บทสรุป เดือนนี้สำหรับชาวราศีตุลเป็นช่วงเวลาแห่งความสมดุลที่แท้จริง ทั้งในด้านการงาน การเงิน และความรัก สิ่งสำคัญคือการรักษาความสมดุลระหว่างการให้และการรับ ระหว่างการคิดและการลงมือทำ ระหว่างการใส่ใจผู้อื่น และการดูแลตัวเอง ความสามารถในการสร้างความปรองดองและหาจุดร่วมที่เป็นธรรมชาติของคุณ จะเป็นจุดแข็งที่สำคัญที่สุดในเดือนนี้ ไม่ว่าจะเป็นในการทำงาน การเจรจาธุรกิจ หรือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบตัว จงเชื่อมั่นในตนเอง และจำไว้ว่าความสวยงามที่แท้จริง คือการมีชีวิตที่สมดุลทั้งภายในและภายนอก เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการสร้างความสมดุลนี้ให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของคุณ